มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน MINI EV สองพันยี่สิบสอง ใหม่ รถไฟฟ้าจิ๋ว วางขายในไทยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าสวยโดนใจมากๆ เหมาะกับสาวๆ เอาไว้ใช้งานกระทัดรัดนะคะ MINI EV สองพันยี่สิบสอง รถไฟฟ้าคันจิ๋วดีไซน์น่ารักค่ะ พอวางจำหน่ายในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งหากรวมภาษีก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบ บาทนะคะ แต่มีให้เลือกเฉพาะพวงมาลัยซ้ายเท่านั้นนะคะ ผู้นำเข้าอิสระรายหนึ่งนะคะ ในกรุงเทพมหานครเผย ราคาจำหน่ายนะคะในประเทศไทย เริ่มต้นรวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ สามแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบ บาท โดยเป็นรถที่ถูกนำเข้าจากประเทศจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรูปแบบพวงมาลัยซ้าย เนื่องจากปัจจุบันรถรุ่นนี้ทำตลาดอย่างเป็นทางการเฉพาะที่ประเทศจีนเท่านั้นค่ะ MINI EV นะคะ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วน มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แรงม้าหรือว่า ยี่สิบ กิโลวัตต์นะคะ แรงบิดสูงสุด แปดสิบห้า นิวตันต่อเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ เวลาเพียง สองจุดห้า วินาทีค่ะ และทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมด้วยแบตเตอรี่ขนาด สิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถขับขี่ได้เป็นระยะเวลาราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จแต่ละครั้งนะคะ สำหรับอุปกรณ์มาตรฐานนะคะ ประกอบไปด้วยมาตรวัดแบบดิจิทัล เครื่องเสียง วิทยุ ระบบปรับอากาศ กระจกหน้าต่างไฟฟ้า เบาะนั่งด้านหลังแบบปรับพับนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ขึ้นเป็น เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ลิตรนะคะ พร้อมจุดยึดเบาะนั่งหลังของเด็กค่ะ บริเวณเบาะนั่งหลังระบบเบรกนะคะ เอ บี เอส เอ บี เอส ต่อ อี บี ดี นะคะ ระบบเตือนแรงดันลมยาง แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะท้ายเป็นต้นค่ะ สนนราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นที่ สามแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบ บาทนะคะ ต้องมีไว้สักคันแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ